ออกมาสักระยะแล้วนะครับกับ Marshall Major V นะครับเป็นหูฟังไร้สายสวมใส่แบบ On Ear รุ่นที่ 5 จากแบรนด์ยอดนิยมอย่าง Marshall นะครับรุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดคือปุ่ม M อเนกประสงค์นะครับที่เพิ่มเข้ามาบริเวณ ear cup ด้านซ้ายนะครับสวมใส่ได้สบายๆด้วยวัสดุโฟมภายในก้านศีรษะ และก็ ear cup นะครับที่ซึมซับแรงกดทับได้ดีคืนรูปได้อย่างรวดเร็วนะครับให้น้ำหนักเบาเพียงแค่ 186 กรัมเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถพับเก็บเหมาะกับการพกพาเก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้นะครับหรือว่าเดินทางไปในที่ต่างๆได้สบายๆนะครับในด้านสเปคการเชื่อมต่อก็จะเป็นไร้สายบลูทูธ 5.3 นะครับพร้อมกับรองรับ LE Audio Ready แบบเดียวกันกับ Marshall Minor 4 นะครับพร้อมการเชื่อมต่อแบบผ่านสาย AUX 3.5 นะครับโดยการควบคุมได้ง่ายๆผ่านปุ่มคันโยกตรงนี้นะครับก็จะเป็น Control Knob สีทองเพิ่มเติมคือปุ่ม M อเนกประสงค์ตรงนี้นะครับที่สามารถตั้งค่าการใช้งานลัดได้ผ่านทางแอปพลิเคชันได้แก่ควบคุมแอป Spotify เปลี่ยน EQ แล้วก็เรียกผู้ช่วยเสียงสำหรับไมโครโฟนก็ทำการปรับปรุงให้รับกับเสียงที่คมชัดกว่าเดิมนะครับรองรับการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Marshall รวมถึงรองรับการชาร์จไร้สายเช่นเดิมใช้งานยาวๆไปเลยครับ100 ชั่วโมงบวกๆเลยครับแล้วก็ที่สำคัญครับเบสหนักแน่นตามสไตล์ Marshall เรียกได้ว่าครบทุกย่านเสียงจริงๆนะครับโอเคครับใครชอบไปจัดได้เลย